เนี่ยค่ะข้างในทุกคนเดินเข้ามาข้างในแล้วค่ะ จะมีร้านอาหารบางร้านเขาก็เปิดนะคะ บางร้านเขาก็เปิดสายหน่อย นี่ breakfast วันนี้มาแต่เช้าค่ะทุกคนโชคดีเลย <laughs> ไม่ค่อยมีคน แต่ถ้ามาสายหน่อยไม่แบบนี้นะคะทุกคน คนเยอะมาก โดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ Really behavior โอ้ยทั้งหมดก็จะเป็นเนี่ยค่ะทุกคนช้อปปิ้งที่ช้อปปิ้งที่ขายเสื้อผ้า แล้วก็ร้านอาหาร มีทุกอย่างค่ะที่นี่ บางร้านก็ยังไม่เปิดค่ะทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะทุกคนหน้าที่จอดรถค่ะ มีทางเข้าหลายทางค่ะทุกคน
Buy a pearl.
อ๋อ thank you.